ค่ะ ก็ยังอยู่ใน ไวยากรณ์ตัวที่สามของบทที่สิบอยู่นะคะ เรื่องเตะคุดาไซมาเซงกะ คราวที่แล้วที่เราเรียนไปเป็นการตอบรับใช่ไหมคะคำขอร้อง แต่อันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของการตอบปฏิเสธคำขอร้องค่ะ ก็ในการตอบปฏิเสธนะคะ จะไม่ตอบปฏิเสธตรงๆ เช่นเดียวกับ การตอบปฏิเสธคำชักชวนนะคะ ดูตัวอย่างกันค่ะ
ค่ะ
すみませんが
ใช่ค่ะ
辞書を貸してくださいませんかเขาก็บอกว่าขอโทษนะคะ
ค่ะ
ขอยืมพจนานุกรมหน่อย ได้ไหม ขอโทษนะคะ ขอยืมพจนานุกรมหน่อยได้ไหม
ก็เป็นพาร์ทไทม์
อันนี้เขาก็ตอบปฏิเสธใช่ไหมคะ ก็เป็นすみませんขอโทษด้วยนะ今ちょっと今ちょっとก็คือตอนนี้น่ะ เอ่อ ค่ะ ก็ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือเออ
เป็น
แล้วก็หยุดไปค่ะ เหมือนแบบว่า จะไม่บอก จะไม่ตอบเขาไปตรงๆว่าตอนนี้น่ะ ยืมไม่ได้หรอกนะ อะไรเงี้ย คนญี่ปุ่นเขาจะเป็นพวกแบบขี้ขี้เกรงใจนิดนึงอะค่ะ
คือ ค่ะพอดีว่าใช่ค่ะ
หรือถ้าไม่ตอบแบบนี้นะคะ ไม่ใช้คำว่าจดโตนะคะ เราก็จะใช้ชี้แจงเหตุผลค่ะ โดยบอกเหตุผลเขาไป ว่าทำไมถึงไม่ได้
อ๋อตอนนี้ที่ออฟฟิศอะค่ะ
ค่ะ ดูตัวอย่างนะคะすみませんが辞書を貸してくださいませんかすみませんが辞書を貸してくださいませんかประโยคเดียวกันเลยนะคะ ก็คือขอโทษนะคะขอยืมพจนานุกรมหน่อย
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ขอโทษนะคะ ขอยืมพจนานุกรมหน่อย
ใช่ค่ะวันหยุดอะค่ะไม่เกินยี่สิบห้าวันค่ะ
ถ้าเราให้เขายืมไม่ได้เราก็บอกเหตุผลเขาไปใช่ไหมคะすみませんขอโทษด้วยนะ
จะเป็นพาร์ทไทม์รายวันนะคะแล้วแต่งานทางบริษัทว่าจะมีเมื่อไหร่
今使いますから今使いますから
ค่ะแต่ถ้าทำก็คือทำพาร์ทไทม์ค่ะเป็น
からนะคะเป็นตัวบอกเหตุผลค่ะ เดี๋ยวจะเรียนในตัวไวยากรณ์ตัวที่หกนะคะ ก็
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้น่ะกำลังใช้อยู่使いますแปลว่าใช้今ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็ขอโทษนะ ตอนนี้กำลังใช้อยู่ ค่ะ ก็คือบอกเหตุผลเขาไปว่าทำไมเราถึงให้เขาใช้ไม่ได้ ค่ะสำหรับเรื่องของ verb เตะคุดาไซมาเซงก็มีเท่านี้ค่ะ